ซอฟเฟล เดินหน้ารณรงค์สร้างการรับรู้เรื่องภัยร้ายจากยุงลาย สู่เยาวชนและประชาชน ปลอดภัยโรคไข้เลือดออก เดินหน้าลุยต่อในปี 2568 กับมาตรการปราบปรามยุงลายปลอดภัยจากโรคไข้เลือดออก ซอฟเฟลสเปรย์และซอฟเฟลโลชั่นทากันยุง ยอดขายอันดับหนึ่งในประเทศไทย และในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ให้ประชาชนและเยาวชนได้รับรู้ถึงภัยเงียบที่คร่าชีวิตบุคคลอันเป็นที่รักในครอบครัวเพิ่มขึ้นทุกปี ทั้งนี้คาดว่าปีนี้ 2568 จะพบผู้ติดเชื้อสูงสุดของค่าเฉลี่ย 5 ปี ด้วยเหตุนี้ซอฟเฟลจึงไม่หยุดที่จะมีส่วนร่วมในการรณรงค์ป้องกันลดการสูญเสีย โดยที่ผ่านมาได้มีการจัดกิจกรรมอย่างต่อเนื่อง เพื่อลดปัญหาการระบาดของโรคไข้เลือดออกให้กับคนไทย อาทิ โครงการรณรงค์ป้องกันโรคไข้เลือดออก ระหว่างซอฟเฟลกับกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุข กิจกรรม Quality Moments with Soffel โมเมนต์ดีๆ ไม่มีเฟล กับซอฟเฟล ในปี 2568 ซอฟเฟลเดินหน้าอย่างต่อเนื่อง ผนึกกำลังกับหลายหน่วยงานอย่างเข้มข้น
ก็คือว่าเรามองว่าได้ข่าวทุกปีว่าโรคไข้เลือดออกเนี่ยอันตรายถึงชีวิต เราก็มองว่าถ้าเราเริ่มให้ข้อมูลให้ความรู้ตั้งแต่เด็กๆไปเลยเนี่ยน่าจะดีเขาจะได้เหมือนกับป้องกันตัวเองอยู่เสมอนะคะเพราะเด็กๆเนี่ยไปวิ่งเล่นตรงไหนบ้างอันนี้เราไม่รู้แล้วบางทีเป็นไข้ก็อาจจะไม่รู้ว่าตัวเองเป็นอะไรทีเนี้ยก็เลยคิดขึ้นมาว่าเอ้ยงั้นเราต้องไปจอยไปร่วมมือกับทางโรงเรียนแล้วก็เลยได้เลือกโรงเรียนบางชันนะคะปลื้มวิทยานุสรณ์เพราะเห็นว่าเป็นโรงเรียนขนาดใหญ่สามารถช่วยและร่วมมือตรงนี้ได้ดีนะคะ ก็เลยมาเริ่มที่นี่ที่แรกเลย แล้วก็เดี๋ยวจะมีต่อๆไปเรื่อยๆเลยค่ะ
อย่างนี้เกณฑ์ในการที่เราจะเลือกโรงเรียนนะคะในแต่ละที่ที่เราจะไปเลือกอย่างไรบ้างคะ
คือตอนนี้เราอยากจะเริ่มที่กรุงเทพมหานครก่อนนะคะ แล้วทีนี้หลังจากนี้ไปเราก็จริงๆเราอยากไปทุกโรงเรียนนะคะทั่วประเทศแต่จำนวนโรงเรียนเยอะมาก เพราะฉะนั้นเราก็มองว่าจะต้องเป็นโรงเรียนที่อาจจะมีสถานที่พร้อมที่เราจะสามารถไปให้ข้อมูลให้ความรู้ได้นะคะ แล้วก็เด็กๆเนี่ยให้ความร่วมมือได้ดีนะคะ แล้วก็อันนี้ก็อาจจะเป็น โรงเรียนที่เราเริ่มทดลอง แล้วเราก็จะการเรียนรู้จากวันนี้นะคะแล้วก็ไปปรับปรุงแล้วก็พัฒนาที่จะไปโรงเรียนในภาคอื่นๆต่อไปค่ะ
คาดการผลตอบรับอย่างไรบ้างคะการที่เราแบบมาเลือกทำที่โรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆวันเราคาดการณ์ว่าเป้าหมายนะคะ คือไม่ได้หมายถึงว่าโอ้ยสินค้าเราต้องขายได้อะไรอย่างนั้น แต่เราต้องการให้ทุกคนป้องกันตัวเอง แล้วจำนวนเคสของไข้เลือดออกค่ะลดลงลดลงทุกปี ซึ่งถ้าเกิดมาจากซอฟเฟลได้เนี่ยเราก็จะรู้สึกปลื้มใจนะคะ ว่าเราเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยลดอันตรายจากยุงลายได้อย่างเงี้ยค่ะ
อาจารย์ค่ะวันนี้ถือว่าโรงเรียนบางชันนะคะ ร่วมมือกับโครงการของซอฟเฟล ไรบ้างคะอาจารย์
ค่ะวันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีของโรงเรียนบางชันปลื้มวิทยานุสรณ์นะคะที่มีหน่วยงานภาคเอกชนนะคะได้มาร่วมมือกันเป็นการเขาเรียกว่ากระตุ้นนะคะของในการที่เราจะรณรงค์ให้ทุกคนนั้นปลอดภัยจากไข้เลือดออกค่ะว่าเป็นโครงการที่ดีแล้วก็มีประโยชน์มากๆเลยค่ะ
ส่วนใหญ่จริงๆเคยเห็นในเรื่องของสถิติว่าเด็กนักเรียนเป็นโรคไข้เลือดออกที่นี่เยอะไหมคะอาจารย์
ที่นี่ยังไม่มีนะคะยังไม่ค่อยเห็นนะคะยังไม่มีด้วยเหตุว่ากรุงเทพมหานครนี่ถือว่าเป็นนโยบายที่จะต้องรณรงค์แล้วก็ให้ความรู้กับนักเรียนมีการอบรมมีการรณรงค์ทั้งชุมชนบ้านวัดโรงเรียนรอบๆโรงเรียนเราก็ไปหมดเลยนะคะแล้วก็ถือว่าโรงเรียนตอบรับกับโครงการดีๆของซอฟเฟลในวันนี้ค่ะรู้สึกยินดีค่ะ
แต่ว่าหลังจากนี้จะมีการไปตามต่างจังหวัดที่เขามีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องโรคไข้เลือดออกด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ ค่ะคือเราก็มองไว้หลายๆภาคนะคะคือเคสภาคใต้ก็เยอะภาคอีสานก็เยอะเพราะฉะนั้นเราก็ไม่ได้อยากจะมุ่งไปที่จุดใดจุดหนึ่งนะคะอยากจะพยายามกระจายข้อมูลความรู้อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ผนวกกับกรมควบคุมโรคด้วยที่ไปให้ความรู้แล้วก็เราได้มีการส่งซอฟเฟลนะคะไปตามอนามัยต่างๆด้วยเพื่อให้ทุกคนได้เข้าถึงการป้องกันค่ะ
อาจารย์ขาแน่นอนว่าวันนี้เป็นการรณรงค์ป้องกันโรคไข้เลือดออกแล้วอาจารย์อยากจะฝากบอกอะไรหน่อยไหมคะ
ในวันนี้นะคะก็ด้วยรักและห่วงใยจากทางโรงเรียนบางชันปลื้มวิทยานุสรณ์นะคะทางโรงเรียนได้ร่วมมือกับซอฟเฟลที่จัดกิจกรรมในวันนี้นะคะเพื่อ ความปลอดภัยของบุตรหลานของเรานะคะรวมทั้งวันนี้เรามีชุมชนมาร่วมงานด้วยก็อยากจะทุกท่านได้ให้ความสำคัญและก็เห็นถึงประโยชน์ของกิจกรรมในวันนี้ช่วยกันดูแลบุตรหลานของเราให้ปลอดจากไข้เลือดออกกันค่ะ
สุดท้ายอยากให้ทางซอฟเฟลฝากกิจกรรมดีๆแบบนี้หน่อยค่ะ
ค่ะจริงๆอยากจะฝากให้ทุกคนป้องกันตัวเองนะคะอาจจะ เผยแพร่ความรู้ต่างๆเนี่ยค่ะต่อคนในครอบครัวคนที่เรารักนะคะเราห่วงใยใครแล้วก็ให้ข้อมูลตรงนี้ไปนะคะให้รู้จักการป้องกันตัวเองและทำลายแหล่งเพาะพันธุ์ยุงนะคะไปทำลายแหล่งน้ำเพาะผักอย่างนี้นะคะแล้วก็ใช้ผลิตภัณฑ์ที่เป็นการป้องกันให้ยุงไม่มากัดเรานะคะอยากจะให้ช่วยๆกันบอกต่อค่ะ